เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดล้นหลามเลยนะครับสำหรับในแจ้งวัฒนะฮอลล์แห่งนี้นะครับรวมถึงผู้ชมที่รับชมทางแกรนด์ทีวีถูกใจไหมครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะมาตื่นเต้นกันต่อเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครนั้นที่จะเป็น Miss Universe สมุทรสาครและ Miss Universe บึงกาฬซึ่งในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นการประกาศจาก Miss Universe บึงกาฬครับ โดยสำหรับตำแหน่งแรกของ Miss Universe บึงกาฬนี้นะครับนั่นก็คือตำแหน่งรองอันดับสี่ Miss Universe บึงกาฬ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้แก่ และทุกท่านครับรองอันดับสี่ Miss Universe บึงกาฬได้แก่ MUSB สองศูนย์ครับภูมิรินทร์วันหวังครับคือรองอันดับสี่ครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับโค้ชบุ๋มเบญจวรรณวงการครับจาก Training เอ็ม ซี ในการมอบตำแหน่งครับพร้อมทั้งนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณชวีเดชงามขจรกุลครับตัวแทนจาก เอ ไอ เอ ครับในการมอบประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน สามแสน บาท และขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตังคะวชิรกุลครับ Business Development Manager ครับในการมอบ Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า ห้าพัน บาทครับ และทุกท่านครับนี่คือรองอันดับสี่ Miss Universe บึงกาฬครับภูมิรินทร์วันหวัง เรียนเชิญนะครับโค้ชบุ๋มเบญจวรรณวงการด้วยนะครับพร้อมทั้งคุณวรฤทัยครับเป็นตัวแทนจากทาง Apex Hospital and Clinic ครับ และขอแสดงความยินดีกับรองอันดับสี่ Miss Universe บึงกาฬของเราครับภูมิรินทร์วันหวังครับ ขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงครับ และทุกท่านครับเราจะไปต่อกันที่ตำแหน่งต่อมาครับนั่นก็คือตำแหน่งรองอันดับสาม Miss Universe บึงกาฬ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ MUSB ศูนย์เจ็ด ครับฉัตรวรัตน์พรหมายนครับคือรองอันดับสาม Miss Universe บึงกาฬณ โอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณไพศาลแดงประเสริฐครับจากห้องเสื้อ Grace Way Bangkok ครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับขอเรียนเชิญคุณกวินเหลืองทองคำครับในการมอบประกันภัยจาก เอ ไอ เอ และคุณวรฤทัยครับในการมอบ Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic ครับ ซึ่งรองอันดับสามของเราครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับประกันภัย เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน สามแสน บาทและ Gift Voucher ครับจาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า ห้าพัน บาท และท่านครับนี่คือรองอันดับสาม Miss Universe บึงกาฬครับฉัตรวรัตน์พรหมายน ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงครับ
จับมือชุดเขียวชะปุ๋ย จับมือ
และต่อไปครับเราจะเข้าสู่การประกาศตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Universe บึงกาฬ
จับมือจับมือชุดเขียว
สองพันยี่สิบห้า และรองอันดับสอง Miss Universe บึงกาฬ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
สิบเก้าจับมือชุดเขียวอ่ะ
MUSB หนึ่งเก้า ครับซาร่าคาสิกินีครับ แล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญอาจารย์เบโอมาตรามหาเศรษฐกุลครับผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยพระพิฆเนศคุ้งบางกระเจ้าครับในการมอบตำแหน่งกับรองอันดับสอง
ชุดเขียวมงอย่างนี้ ชุดเขียวชุดเขียว ชุดชุดอ่าชมพู
และต่อมาครับผมขอเรียนเชิญคุณกวินเหลืองทองคำครับในการมอบประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน ห้าแสน บาทครับให้กับรองอันดับสองครับ เรียนเชิญคุณกวินครับ และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตรังควชิรกุลครับในการมอบ gift voucher จากทาง Apex Hospital and Clinic ครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งรองอันดับสองของเราครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้พร้อมกับเงินรางวัล สองหมื่น บาท และนอกจากนี้ครับจะได้รับ ประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน ห้าแสน บาท และ Gift Voucher จากทาง Apex Hospital and Clinic มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ และทุกท่านครับนี่คือรองอันดับสอง Miss Universe บึงกาฬครับซาร่า คาซิงกินี และในตอนนี้ครับเหลือสองหมายเลขด้วยกันครับและผมขอเชิญ MUSB สิบเจ็ด และ MUSB ศูนย์แปด และหนึ่งในสองคนนี้ครับ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดบึงกาฬบนเวที Miss Universe Thailand ในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปคือเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Bueng Kan สองพันยี่สิบห้า และทุกท่านครับ Miss Universe Bueng Kan สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ Miss Universe Bueng Kan สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ MUSB ศูนย์แปดครับวานิสาโพธิมัน is the new Miss Universe Bueng Kan สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่า MUSB สิบเจ็ด ครับกุลพัฒน์ใส่พันแก้วครับคือรองอันดับหนึ่ง Miss Universe บึงกาฬ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณวนัชพรพรพงศ์อธิคมครับ Provincial Director ของเราครับในการมอบมงกุฎประจำตำแหน่งให้กับ Miss Universe Bueng Kan สองพันยี่สิบห้า ครับ และทุกท่านครับนี่คือมงกุฎแห่งนาคนาคินีมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Universe บึงกาฬ Naga of the Universe.
นี่คือมงกุฎประจำตำแหน่ง Naga of Universe บึงกาฬนั้นถือได้ว่าเป็นแดนดินแดนแห่งธรรมชาติและพญานาคสำหรับผู้ที่ศรัทธาเชื่อว่าเป็นผู้รักษาความสมดุลของจักรวาลครับ
และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณปาริตาโพทองครับ Director Marketing ครับของร้านงอนอาหารเวียดนามครับในการมอบช่อดอกไม้ครับเรียนเชิญครับ และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณพงศกรโยธาทิพย์ครับตัวแทนจากบลูร็อกหัวหินครับในการมอบ gift voucher ที่พักนะครับที่บลูร็อกหัวหินมูลค่า แปดแสน บาท นี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณทวีเดชงามขจรกุลครับตัวแทนจาก เอ ไอ เอ ครับในการมอบประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน นะครับมูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ไปครับผมขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตังคาวชิรกุลครับในการมอบ gift voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า ห้าหมื่น บาท และต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณหมอแยมแพทย์หญิงรุ่งไพลินรัตนชีวรครับในการมอบ gift voucher นะครับจากโทมัสคลินิกนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขอเรียนเชิญคุณหมอแยมครับ ต่อมาครับผมขอเรียนเชิญคุณพงศกรโยธาทิพย์ครับตัวแทนจากอิสวีคลินิกครับ ซึ่งเธอนั้นนะครับจะได้รับ gift voucher จากทางอิสวีคลินิกมูลค่า สองแสน บาท และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือตัวแทนของจังหวัดบึงกาฬกับ Miss Universe บึงกาฬครับ วานิสาโพธิวัน และต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งกับรองอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการครับณการนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณชัยรัตน์มหัดเดชกุลครับ Co-founder and ซี เอฟ โอ ยาสีฟัน AuthoDENEX ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ ซึ่งสำหรับรองอันดับหนึ่ง Miss Universe บึงกาฬครับจะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท สายสะพายประจำตำแหน่ง ช่อดอกไม้ พร้อมทั้งกันนี้ครับยังจะได้รับประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน ห้าแสน บาท Gift Voucher จาก Apex Hospital and Clinic มูลค่า สามหมื่น บาท และ Gift Voucher จากอิสวีคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาท และต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณกวินเหลืองทองคำครับในการมอบนะครับสำหรับประกันภัยจาก เอ ไอ เอ เบี้ยประกัน ห้าแสน บาทนะครับและขอเรียนเชิญคุณทวีเดชงามขจรกุลครับเป็นตัวแทนจากทาง เอ ไอ เอ ในการมอบเบี้ยประกันครับเรียนเชิญครับ และต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณวรฤทัยตังคะวชิรกุลนะครับในการมอบ gift voucher ครับจากทาง Apex Hospital and Clinic มูลค่า สามหมื่น บาท และต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพงศกรโยธาทิพย์ครับตัวแทนจากอิสวีคลินิกครับในการมอบ gift voucher นะครับจากอิสวีคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาท